วันนี้ผมมาทำคลิปเรียวๆกันบ้างครับ หลังจากที่เราทำคลิปการเล่น
โอ้ย
พับ จี แบบว่า
ไกลอ่ะ
เล่นตัดใส่พงใส่เพลงอะไรมาค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วค่อนข้างที่จะนานแล้ว แต่ผมก็เห็นบางช่องที่เขาแบบว่าลงคลิป
วัดสุ
พับ จี โดยที่ไม่ตัดอะไรเลยนะครับ ลงไปมาดูกันซิว่า
ไป
เรามาเล่น พับ จี กันแบบเรียวๆ no cut กันเลยดีกว่า มาดูกันว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่านะฮะ อยากให้แก้อะไรไงภายในคลิปก็สามารถบอกได้หรืออยากให้กลับไปตัดแบบเดิมก็บอกกันได้นะครับ
สี่
ผมว่าน่าจะทำแบบนี้อยู่สักพักแหละ
มากนะรอดที่สุดท้ายได้อะ
ถือว่าเป็น
ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
พิเศษใส่ไข่
ไข่เจียว มะนาวหน่อย มะเขือเทศนิด หืม หวานปากกันเลยทีเดียว นั่นรถหรือต้นไม้วะนั่นน่ะ กระบองเพชรเหรอ โอ้โห
ถ้าให้ลุงตีทำลุงตีใส่ทั้งน้ำน้ำตาลด้วย
<laughs> ไข่เจียวใส่น้ำตาล
ข้างล่างเป็นรถตู้ โล่ง เมืองเป็นของเรา ทำไมเปาไปอยู่โน่นวะ
อ่าเดี๋ยวปอก็ไปพี่
โดดเองไงพี่
รอแป๊บหนึ่ง
มันเลือกทางของมันเอง
สงครามส่งด่วน
เขาเลือกทางของเขาเอง
เส้นทางนี้
ตายไปก็ไม่มีใครไปดึง
โอ้ตรงนี้ไม่มีคนหรอกพี่
ตายอย่างสม ตายอย่างสมศักดิ์ศรีเถิด
<laughs>
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
วู้ วู้ อันนั่นนั่นนั่นเวลาเหินแล้วครับจังหวะนี้
มันจะตายตรงนั้นแหละ
เหินไง สามสองหนึ่ง ตรงไหนดีวะตรงนี้แหละ บอกเลยมันแน่นอน เย้ โอ้ย มันมาก ยิ่งกว่าถั่ว ลิสง อืมมาถึงก็ได้ปืน ยู เอ็ม พี เลย ถือว่าเป็นปืนที่ดี ก็บ้าแล้ว
ดีไม่ตาย
เฮ้ย
ใช่ไหม
ใช่แล้วพี่
คนที่ดีไม่ตายใช่ไหม
ถูกต้องแล้วพี่
ถ้าพี่บอลมา
บันเทิงแน่นอน
พี่บอลจะบอกว่าดีอะไร
อย่านะ
ดีฟาร์มาซี
Yes
ไอ้ยะ
โอ้โหย
มันไปมันไปโผล่ร้านยาได้ยังไง
<laughs>
ฟาฟามาซีมันเป็นยังไงอยู่ประมาณจะมา
เอาตึกแดงกลางมีคูณสี่นะ เทียบเลย
ว้าว ว้าวว้าวว้าวหนักใจหรือเปล่าพี่
หนักอะไร
ใช่เล่นกับเปายังหนักใจเลย
<laughs> ทรมานอยู่จนลายตา หืมดื่มน้ำไปแก๊กฮวยแก้วหนึ่ง
เปาได้เข้าไปดูว่า
ดูอะไรพี่
ที่เมื่อวานที่ มันเหมือนใช้โปรอ่ะ
อ๋อ มันในนี่พี่ มันมันวิ่งมาพี่แบบอ้อมมาเลยอะ
ไม่ดูดูจังหวะที่มันยิงอ่ะได้ดูป่ะ
จังหวะที่มันยิงไม่ได้ดู ดูตอนที่มันวิ่งมา
ที่มันยิงที่มันยิงแล้วมันมันโยกซ้ายโยกขวาแต่ว่าเป้ามันอยู่ตรงกลาง
อ๋อ ดูอยู่ มันแลดูแบบ คือมันขยับแบบกึบกึบแบบพี่ มันไม่ใช่ขยับแบบแนวโค้งๆแนวแบบ slow slow มันกึบกึบอะมีโอกาสว่าจะเป็นโปรอยู่เหมือนกัน ถ้าไม่ใช่โปรก็แสดงว่ามันโหดจริงแหละ เพราะมันกึบกึบกึบอะ
ยาก เอียงอย่างเงี้ยเปาลองเอียงดิทำยังไงให้มันอยู่นิ่ง
ก็ยากอยู่นะพี่
ลองแค่เอียงแบบไม่ต้องยิงก็ได้ แค่เข้าเข้าสโคปแล้วเอียงไปเอียงมาทำให้อยู่นิ่งยังไง ให้เป้ามันอยู่ตรงกลางที่เดิมตลอด
คูณแปด
โอ้โอ้พี่ไม่ได้ มันมันโคตรยากอะอย่างนั้นอะ
นั่นแหละแล้วมันเอียงรออย่างนั้นอ่ะ
มันไม่น่าใช่แล้ววะ
เอียงรอแบบทั้งยังไม่ได้ยิงอ่ะ
คือถ้ามันมันมันควรจะเอียงแบบ ถ้ามันเอียงนิ่งนิ่งนิ่งแบบนิ่งเลยนะแบบคนปกติอะมันจะต้องแบบอาจจะโดนย้ายไปไหล่ไปเอวอะไรเงี้ย ถ้ายิงกลางเล็งกลางตัว ถ้าเกิดถ้าเกิดมันนิ่งอย่างนั้นนะมันไม่น่าได้วะ
ฮะ ว่าอะไรนะ พูดตอนเครื่องบินมาไม่ได้ยินเลย
ถ้าเกิดว่ามันเอียงอ่ะ แบบถ้านิ่งจริง ๆ นะ คือมันจะต้องโดนแบบย้ายจุดของตัวไปโดนแบบไหล่อะไรพวกเนี้ยไหล่เอว ถ้าเล็ง
เดี๋ยวเปาลองกลับไปย้อนดูใหม่
ถ้าเล็งกลางตัวไอ้นั่นแม่ง
โอ้ยเราอยู่เราอยู่ขอบวงเราเรา
ไอ้นั่นแม่งนิ่งกิ๊บเลยอะพอไปดูอะ ที่พี่บอกอะ
เราดักได้เนี่ย
แบบ
ไม่ไม่เอียงแม้แต่นิดนึงเลย
เออ มัน มันแปลกๆอะมาโคหรือไม่ก็อะไรสักอย่างอะแหละ แกเป็นไข้
โอใช่ไหม
โปรโตกหรือเปล่าหรือโปรแกรม
อ้าว
โปรแกรมโกง
ไอ้พวกอย่าง
ตรงไหนมีแม็กดำเหลือบ้างไหมบอกมา
ไอ้พวกแบบนี้มันเป๊กโหลก
เฮ้ย ของแท้ เฮ้ย
เฮ้ย
ไปมาเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ใครมาน่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
ทีมา
อืมวันนี้มากันเร็ว
อุ้ย อุ้ย
พี่เปิ้ลจะนอนเร็ว
ก็เลยมา
พี่เปิ้
เห็นเล่น
เร็ว
ลบอกเมื่อวานนอนดึก
อยู่ไง ก็เลยไม่ได้ทักไป
แต่ปกติ
มีบอทไหมเนี่ย
พี่เปิ้ลบอกเมื่อวานนอนดึกมากเลย
ใช่โคตรดึกอะ
ตื่นเช้ามาง่วง
โอ้โหตีสองละตีสองครึ่งแล้วเนี่ย เกือบตีสามด้วยอ่ะ
ตีสองคือเวลาที่ที่เลิก
มัน
และตีสามคือเวลาที่นอน
ยังไม่รวมเวลาไปเตรียมบิวนอน
จะตายเลย
แต่วันนี้พิธีมาเร็วปกติพิธีมานู่นอ่ะ
วันนี้เขาไม่นอนเขาไม่ได้ทำงาน
โอ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง้
เมื่อวานเขาทำงานแล้วเขากลับมาเขาก็นอนแต่วันนี้ไม่ได้ทำ
ใช่
ก็เลยมารวดเร็วทันใจ
เลยมาแก้มือวันนี้
อ๋อเมื่อวานนี้
ไปฝึกมาแล้วใช่ไหม
<laughs> ค่อนข้างเยอะเลย
ไม่ไม่
วันนี้ไปเล่นมาแล้วไง
เออวันนี้ไปแอบซุ่มซุ่มมา
วันนี้จะมาโชว์เทพ
ใช่
ไม่ไม่
เราก็จะเราจะเราก็จะเห็นเหมือนเขาเราก็จะเห็นเขายิงเหมือนตอนรอบแรกที่เขามาพี่
หยุด หยุดหยุดคาดหวัง
<laughs>
หยุดความคิดของท่านเอาไว้เท่านี้
ไปเล่นก็เล่นทีอยู่ดีแหละ ที พี พี อยู่ดี เล่นกับตีเพื่อน
อืม
บอกเพื่อนลองเล่น เอฟ พี พี ดู
เอ้ย
แล้วจะติดใจ
เอ้ย
<laughs>
มาปรับเสียงแล้ว
มีแม็กซ์ตามตรงนี้อันหนึ่งหน่อยพี่เปิ้ล
โหไกลมากเลยว่ะ พี่เกดวิ่งไปเอาแล้วนะ
จะฟังจะฟังรู้เรื่องขึ้นเยอะ
เอา
โอ้ ต้องถามพี่เปิ้ลแล้วนี้
ผมเก็บไว้ให้แล้วก็ได้ฮะ
พี่เปิ้ลเขาเชี่ยวชาญเรื่องเสียง
เอาเอามาใส่ปืนเคาะ
แต่ปืนคอสมีแม็กดัม เอส อาร์ ด้วยนะ
อะไรก็ได้ใส่ดาวคุณนอปะ
ให้พี่ให้พี่เปิ้ลแบกก็สบายแล้ว
โอ้โหย
เฮ้ย
อืม
เอ้ย
เบา
<laughs> มีใครเอาแม็กเดียมาพี่
เปิ้ลบอกอย่าตั้งความหวัง
ๆไปเอาเถอะจะได้บวกเลย
พี่เปิ้ลนั้นแบกความหวังมากเกินไป
เปิ้ลบอกให้พี่เดินสะดวกเถอะ
โหเก็บอะไรเยอะแยะไปเนี่ย
ดำเนินสะดวกมันก็ชื่อตลาดน้ำ
เฮ้ย
เนี่ยเข้าไปตรงเนี้ยมีเดี๋ยวมีมาแน่
เราก็ต้องสู้กับมันนะพี่
โคตรอย่างเยอะเลย
แต่เรา เราเราอยู่ในวงนะพี่
มาแน่หรือเปล่า อยู่ในวงแต่มันไม่ใช่จุดที่คนเขาจะผ่านเนี่ย
ลอง
โอ้เราจะไปดักยิงให้ตาย มันตายหรือเราตาย
รถมารถมานู่น
โอ้ไกลพี่
ขับขึ้นไปทางซ้าย
ถ้าพี่ยิงมันล่วงนะปอให้เลยสิบบาท
น่าจะเข้าน่าจะเข้าไปมันน่าจะเข้าไปตรงที่เราจะเข้าแหละ ว่าจะเข้านี่อะ มันไต่เนินเลยเมื่อกี้
เฮ้ย
อยาก
มันผ่าน
นี่ไง
ตายใช่
มาหน้าเรา
ข้างหน้าเราข้าง
ไหม
ผ่านผ่านมาหน้าเรา
หน้าเราข้างหน้าเราอืมบอกเลยบอกเลย
โอ้ย
อยากตายใช่ไหม อยากตายหรือเปล่า
ทำได้หรือเปล่า
อยากตายใช่ไหม อยากตายหรือเปล่า
เจ็บเจ็บเจ็บ ล้ม
ไม่ต้องหนียางมันแตกใจเย็นยางมันแตกไม่ต้องรีบ ยางมันแตก
เหยียบไปดิ
โอ้โหกูน็อก
อ้าวพี่ทำไมล้มอ่ะ
พี่ลุกพี่โดดออกมาทำไมอ่ะเห็นพี่ลอยออกมาจากรถเลยอ่ะ
อืม โดนมันยิง
โดดออกมาให้มันยิงทำไมอ่ะ
ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
อยากตายไง
รถระเบิดอีกแล้วอ่ะเมื่อวานรถก็ระเบิดคันเดิมเลยเนี่ย เฮ้ยได้อาร์คแล้วเว้นแล้วโอ้โหแถม skin ให้ด้วยครับขอบคุณ เฮ้ยเก็บเสียงเก็บเสียง
ตัวที่
เอส อาร์ พี่ เอ้
ไหนไหนไหน
ยมีคนหยิบไปแล้วใครหยิบไปวะอ๋อพี่หยิบไปแล้ว
ไหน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  ไหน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 
ตัวที่ตัวที่สองมันอะ น็อกหรืออะไรอะ
โอ้ยพี่ไอ้นั่นมันตายอยู่กลางทุ่งเลยนะมันกลาง
แล้ว
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
โดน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  มุดไปแล้วมุดไปแล้ว
เดี๋ยวมาเจอเรา
ไป
ไปเถอะ
แม่ง
ไปเถอะไปเถอะ
แยกเลย
เฮ้ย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 มีมาอีกเว้ย
เราโล่งนะพี่ไอตัวตีนั้นมันเข้าไปหลบใน
เออตายก็ไม่เป็นไรทีรออยู่
โกดังแล้วนะ
ไม่เป็นไรพี่ผมไม่รีบ
ล้มล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งปอเติมยาก่อน
ข้างหลังพี่โดนหลังยิงต่อ
ตายหมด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 
ดึงหน่อยดึงหน่อย
มีมีเนิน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 
เหลือเนินเหลือเนินเหลือเนินหลังเคาะนะพี่ หลังเคาะหลังเคาะหลังเคาะ
รถรถเรายางแตกแล้ว
ระเบิดอ๋อระเบิด
มีอีกตัวนึงข้างหน้าเปา
โอเคโอเค ปอกินยาเม็ดก่อน
น้ำมัน
อุ้ยเนินมาตรงนี้หาเออ
เดี๋ยวให้กู
ออกมารับ
บอกแล้วว่ามันเยอะ
อืม
ออกมารับพิธี
มันดีอ่ะ
<laughs> จอดที่
เพื่อนห้าวขนาดไหนอ่ะจอดอยู่กลางเนินอ่ะ
จอดที่โล่งๆ เออจอดโล่งๆเลย
โคตรมันอ่ะ
<laughs> โอ้
เสียงด็อบบี้เซอร์ลาวอ่ะแม่งยิงรอบทิศทาง
มันมีตัวแจมอยู่ไกลๆแต่แม่งมันอยู่อะ
โอ้พี่อย่าไปหา <laughs> คือมันจะมัน
ยิงกันยับเลยอ่ะ
มันจะมันกว่านี้ถ้าเรามีที่กับบังนิดนึง
เฮ้ยมันมีที่อื่นเข้ามาพอดีไง
ไอหลังบ้านแดงนี่ก็เคาะจังเลย
แล้วเข้ามาไม่หยุดเลย
ไอ
มันเข้ามาเรื่อยๆเลยเมื่อกี้